สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับสิบบนนะครับแนวทางมีเข้าและมีหลุดมาดูในส่วนของสูตรนะครับหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างหน่วยล่างหนึ่งคงที่หน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างหน่วยล่างหนึ่งคงที่นะครับตรงนี้นะครับสถิติตั้งต้นหนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับสองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะครับสามดับมาที่สี่ สามดับอยู่ สิบหกพฤศจิกายนนะครับตรงนี้สองหลุดแล้วก็หนึ่งธันวาหนึ่งดับมาที่สี่ หนึ่งดับอยู่ แล้วก็สิบหกธันวาสองดับมาที่หก สองดับอยู่สองมกราคมหกแปด แปดดับมาที่ศูนย์ แปดดับอยู่แล้วก็ในส่วนของอวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปดได้เลขเจ็ดเป็นเลขดับหลักสิบบนแนวทางมีเข้าและมีหลุดนะครับเจ็ดดับหลักสิบ สิบบนนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ